เห็นหน้าตาแบบนี้เดาไม่ยากเลย เมนูวันนี้ขอนำเสนอเป็นข้าวผัดค่ะ แต่ข้าวผัดของเราจะมีลูกเล่นที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเราจะใส่พริกลงไปด้วย เริ่มแรกเลยเราจะมาเก็บพริกขี้หนูที่สวนหลังบ้านก่อน ช่วงนี้พริกขี้หนูกำลังขึ้นดกงามมาก หลังจากนั้นเราจะนำพริกกระเทียมมาล้างแล้วก็โขลกให้เรียบร้อย และวันนี้ข้าวผัดที่เราจะทำก็คือปลาเค็ม อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือเอาปลาเค็มไปทอดก่อน เพราะว่าปลาเค็มมันมีความคาวนะคะ การทอดก่อนจะทำให้ลดกลิ่นคาวได้ แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาปลาเค็มเนี่ยยีเอาไว้เตรียมสำหรับทำข้าวผัด หลังจากนั้นเราจะนำไข่มาตอกใส่ในกระทะเพื่อผัดให้น้องมีความสุกพอประมาณก่อน ไข่ที่ได้ก็จะมีความสีเหลืองและจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อไข่รวนเสร็จแล้วเราจะแบ่งครึ่งเอาไว้ครึ่งกระทะ หลังจากนั้นจะใส่พริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้แล้วลงไป ผัดพริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมเลย จังหวะนี้คือกลิ่นหอมมากๆแล้วเราก็เติมข้าว เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย เพราะว่าปลาเค็มมันมีความเค็มอยู่แล้ว เราจะไม่ได้ปรุงมากมายเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะใส่เป็นตัวปลาเค็มที่เรายีเอาไว้ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันบอกเลยว่าจังหวะนี้กลิ่นหอมมากๆ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ผัดจนกว่าข้าวเนี่ยจะดีดตัว ใส่คะน้าเป็นอย่างสุดท้าย แล้วเราก็จะผัดต่อไปจนกว่าคะน้าจะสุก เวลาผัดข้าวผัดที่บ้านเราเนี่ยเราจะผัดนานนิดนึง เพราะว่าต้องการให้เม็ดข้าวดีดตัวขึ้นมาเพื่อข้าวจะได้เรียงตัวสวย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้าวผัดคะน้าปลาเค็มบอกเลยว่าใส่พริกเข้าไปด้วยเพิ่มความแซ่บความนัวมากขึ้น ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ